Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต กรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามพรบ.ส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ตามที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดแผนงานจัดกิจกรรม การส่งเสริมการอ่าน หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ในรูปแบบกลุ่มสนใจ และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร นำโดยนายประมวลดอนอามาตย์ผู้อำนวยการสกร.อำเภอดอนตาล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร มอบหมายให้คณะครู บุคลากร และบรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหาร หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ บ้านคำอาหวน ตำบลคำอาหวน และหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ บ้านนาคำ ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินการจัดกิจกรรมหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ เพื่อบริการอย่างกว้างขวาง แก่ประชาชนในชุมชน โดยไม่จำกัดเพศ วัย ความรู้ เชื้อชาติ ศาสนา รวมทั้งการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทั้งภายนอกและภายในห้องสมุด เหมาะแก่การก่อให้เกิดพลังชุมชนที่เข้มแข็งในการร่วมสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของชุมชน โดยชุมชนเพื่อชุมชนอย่างแท้จริง การส่งเสริมการอ่านโดยรถโมบายเคลื่อนที่สู่ชุมชน เป็นบริการสารสนเทศ นับเป็นการบริการในเชิงรุก เพื่อพัฒนาส่งเสริม สร้างกระบวนการการเรียนรู้ของตนเอง รวมทั้งการต่อยอดการพัฒนาอาชีพ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การถ่ายทอด การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ตลอดจนการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเรียนรู้ด้านต่างๆ ของประชาชนในชุมชน เป็นศูนย์รวมข้อมูล กลุ่มอาชีพ รวมทั้งข่าวสาร สาระความรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน องค์ความรู้ที่มีอยู่กระจัดกระจายในชุมชน มีความชัดเจนเป็นรูปธรรม ที่ประชาชนสามารถเข้าสืบค้น ศึกษาและเรียนรู้ได้ทุกเวลา เป็นศูนย์กลางในการจัดขบวนการการเรียนรู้ทุกภาคส่วน ได้แก่ผู้นำชุมชน องค์กร เครือข่าย และภาคเอกชน เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนาตนให้ดียิ่งขึ้น สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินการจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ภายใต้กรอบ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต